เรื่องราวของเราเกิดขึ้นในประเทศอียิปต์ ห่างจากพีระมิดแห่งกิซ่าไปประมาณ 200 กิโลเมตร ใกล้กับชายฝั่งทะเลแดง มีพื้นที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่า วาดีอันจาฟ เมื่อมองไปรอบๆจะเห็นเพียงภูเขาหินปูน และทะเลทรายสีเหลืองทอดยาวสุดลูกหูลูกตา แต่ที่นี่มีท่าเรือที่ซ่อนความลับบางอย่างไว้ ซึ่งถูกฝังอยู่มานานถึง 4,500 ปีแล้ว ในสถานที่ห่างไกลผู้คนนี้ท่ามกลางทะเลทรายมีเนินเขาหินปูนลูกหนึ่ง ซึ่งดูจากภายนอกแล้วเหมือนเนินทรายธรรมดา แต่ภายในนั้นมีอุโมงค์หลายสายที่ถูกขุดเจาะไว้ และอุโมงค์เหล่านี้ถูกปิดกั้นด้วยก้อนหินหนักหลายตัน เป็นเวลากว่า 4,500 ปี ชาวอียิปต์โบราณได้ซ่อนบางสิ่งไว้สถานที่แห่งนี้ ซึ่งพวกเขาไม่ต้องการให้โลกภายนอกได้รับรู้ แต่เมื่อหินที่ปิดปากทางเข้าอุโมงค์ถูกเคลื่อนย้ายออกเป็นครั้งแรกภาพที่ปรากฏก็ได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับนักโบราณคดีที่ค้นพบ นี่คือเรื่องราวที่เป็นความลับอันน่าทึ่งของอียิปต์โบราณ แผ่นดินที่เต็มไปด้วยพีระมิดอันยิ่งใหญ่และความลึกลับที่น่าหลงใหล ปัจจุบันมีการค้นพบพีระมิดในอียิปต์แล้ว 118 พีระมิด แต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายแห่งที่ถูกฝังอยู่ใต้เนินทรายในทะเลทรายแอฟริกา พีระมิดที่ใหญ่ที่สุดที่ค้นพบแล้วคือพีระมิดแห่งกิซ่า หรือที่เรียกว่า มหาพีระมิดแห่งคูฟู มีความสูงประมาณ 480 ฟุต ซึ่งถูกสร้างขึ้นในสมัยของฟาโรห์คูฟู ส่วนพีระมิดที่อยู่ข้างๆสูงประมาณ 450 ฟุต สร้างโดยฟาโรห์คาเฟร บุตรชายของฟาโรห์คูฟูในช่วงที่ขึ้นครองราชย์ สิ่งที่น่าทึ่งคือในการสร้างพีระมิดแต่ละหลัง มีการใช้หินปูนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าถึง 2.3 ล้านบล็อก แต่ละบล็อกหนักประมาณ 2,500 กิโลกรัม การยกหินที่หนักขนาดนี้ขึ้นไปสูงถึง 480 ฟุต และวางให้เข้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นงานที่แม้แต่ในยุคปัจจุบันที่มีเครื่องจักรทันสมัย ก็อาจต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะทำสำเร็จ แล้วลองคิดดูว่าเมื่อ 4,500 ปีก่อน พวกเขาทำงานโดยไม่มีเครื่องจักรได้อย่างไร และสิ่งนี้คือปริศนาที่ทำให้โลกฉงนมาหลายทศวรรษ บริเวณที่สร้างพีระมิดเหล่านี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองของอียิปต์โบราณ แต่ด้วยเหตุผลบางประการที่ไม่ทราบแน่ชัด ที่ทำให้พื้นที่ทั้งหมดได้จมหายไปใต้ทรายได้อย่างไร ในปี 1798 เมื่อนโปเลียน ผู้นำทางทหารของฝรั่งเศสมายึดครองอียิปต์ พีระมิดเหล่านี้ถูกฝังอยู่ใต้ทรายลึกกว่าที่เราเห็นในปัจจุบันมาก ในช่วง100 ปีต่อมา มีการขุดค้นเพื่อนำทรายออกจากบริเวณนี้ และในที่สุดก็มีการค้นพบครั้งสำคัญใกล้กับมหาพีระมิดแห่งคูฟู มีการค้นพบโครงกระดูกของคนงานที่สร้างพีระมิดของคาเฟร หลังจากตรวจสอบโครงกระดูกเหล่านี้ พบว่าคนงานเหล่านี้ไม่ใช่ทาส เพราะพวกเขาได้รับอาหารที่ดีและมีการรักษาพยาบาล และคนงานเหล่านี้ได้รับเกียรติให้ฝังศพไว้ใกล้กับพีระมิดที่พวกเขาสร้าง เพื่อเป็นการตอบแทนที่ได้สร้างพีระมิดให้กษัตริย์ของตน น่าเสียดายที่หลังจากคูฟูสิ้นพระชนม์ สถานที่แห่งนี้ตกเป็นเป้าหมายของโจรปล้นสุสานเป็นเวลาหลายปี ด้วยเหตุนี้จึงไม่พบปาปิรุสหรือเอกสารที่เขียนไว้ และไม่มีหลักฐานใดๆที่จะบอกได้ว่าพีระมิดเหล่านี้สร้างขึ้นเมื่อไหร่และอย่างไร แม้แต่รูปปั้นและมัมมี่ของกษัตริย์อียิปต์องค์อื่นๆก็ยังพบได้ แต่กาลเวลาและโจรปล้นสุสานไม่ได้เหลือรูปปั้นหรือมัมมี่ของคูฟูไว้เลย มีเพียงรูปปั้นขนาดเท่านิ้วมือของคูฟูที่พบ และเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ไคโร เพื่อที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับฟาโรห์คูฟูและชีวิตของพระองค์ จำเป็นต้องออกไปสำรวจนอกเขตของกิซ่า ห่างจากพีระมิด 200 กิโลเมตรบนชายฝั่งทะเลแดง นักโบราณคดีได้พบท่าเรือเก่าแก่ที่เชื่อว่าใช้งานในสมัยของคูฟู โครงสร้างที่พังทลายใกล้ทะเลนี้ มีขนาดใหญ่พอที่จะรองรับคนงานหลายร้อยคนได้อย่างสบาย เมื่อสำรวจพื้นที่นี้ ยังพบสมอเรือโบราณที่ทำจากหินในทะเลอีกด้วย สมัยนั้นใช้สมอหินผูกเชือกเพื่อจอดเรือขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังพบเศษภาชนะดินเผาจำนวนมาก ซึ่งยืนยันว่าที่นี่เคยเป็นท่าเรือของชาวอียิปต์โบราณเมื่อ 4,500 ปีก่อน หากมีท่าเรือก็ต้องมีเรือจอดอยู่แถวนี้ และนักโบราณคดีก็กำลังมองหาเรือเหล่านั้น หลังจากพยายามอยู่หลายปี ในที่สุดพวกเขาก็พบอุโมงค์หลายสายที่ขุดไว้อย่างประณีตภายในเนินหินปูน ซึ่งอยู่ห่างจากท่าเรือไปไม่กี่กิโลเมตร ทางเข้าอุโมงค์ถูกปิดกั้นด้วยหินก้อนใหญ่ มีความเป็นไปได้สูงว่านี่คือสถานที่ที่ชาวอียิปต์โบราณเก็บซ่อนเรือของพวกเขาเพื่อป้องกันการถูกปล้น แต่ทีมนักโบราณคดีไม่รู้เลยว่า พวกเขากำลังจะพบหลักฐานที่สำคัญยิ่งกว่าเรือ เมื่อหินที่ปิดทางเข้าอุโมงค์ถูกเคลื่อนย้ายออก ภาพที่ปรากฏเป็นสิ่งที่ไม่มีใครได้เห็นมานานถึง 4,500 ปี ภายในห้องเก็บของขนาดใหญ่ แม้ไม่พบเรือ แต่กลับพบชิ้นส่วนของเรือหลายชิ้น นอกจากนี้ยังพบหินหลายก้อนที่มีชื่อของคูฟูสลักไว้ นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสคุ้นเคยกับชื่อนี้ดี เพราะเคยเห็นบนอักษรภาพอียิปต์มาก่อน ข้อความที่สลักไว้มีความหมายว่า ขอพระเจ้าของเราคุ้มครองเราด้วย ชาวอียิปต์โบราณถือว่ากษัตริย์ของพวกเขาเป็นเทพเจ้า และมักจะสลักชื่อกษัตริย์ไว้ในที่ที่พวกเขาทำงาน ชื่อของคูฟูที่สลักบนหินเป็นหลักฐานว่า ห้องเก็บของลับนี้ถูกใช้งานในสมัยของพระองค์ เมื่อสำรวจห้องเก็บของลับนี้อย่างละเอียด ก็พบสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับนักโบราณคดี นั่นคือปาปิรุสที่อยู่ในสภาพเสื่อมโทรมถูกทับอยู่ใต้หินก้อนใหญ่ ปาปิรุสเป็นเหมือนกระดาษที่ทำจากต้นปาปิรุส ในสมัยนั้นใช้จดบันทึกทุกอย่าง ทีมนักโบราณคดีที่มาที่นี่เพื่อค้นหาเรือกลับได้พบเอกสารสำคัญแทน และต้องบอกว่านี่เป็นปาปิรุสที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยค้นพบในโลก การจะเข้าใจว่ามีอะไรเขียนไว้ในปาปิรุสโบราณนี้จำเป็นต้องนำไปบูรณะก่อน หลังจากใช้เวลาถึง 6 ปีในการบูรณะ ก็เริ่มเห็นเค้าโครงบางอย่างของเนื้อหาภายใน ผู้เขียนปาปิรุสนี้คือหัวหน้าคนงานชื่อเมเรอร์ ซึ่งทำงานให้กับคูฟู มันเป็นเหมือนสมุดบันทึกที่หัวหน้าคนงานจดรายละเอียดงานที่เขาและลูกน้อง 40 คนทำในแต่ละวัน ชาวอียิปต์โบราณใช้ภาพสัญลักษณ์ในการเขียน ดังนั้นการอ่านและตีความจึงเป็นงานที่ยากลำบากสำหรับนักอียิปต์วิทยา คำถามใหญ่ที่สร้างความกังวล คือหัวหน้าคนงานและลูกน้อง 40 คนกำลังทำอะไรที่นี่ และพวกเขาทำงานอะไรให้คูฟู หลังจากพยายามอย่างหนักหลายปี ในที่สุดก็สามารถอ่านปาปิรุสได้ว่า เมเรอร์ที่เป็นหัวหน้าคนงาน มีหน้าที่ขนทองแดงจากเรือไปยังแม่น้ำไนล์ แล้วขนกลับมายังบริเวณพีระมิดอีกครั้ง ข้อมูลนี้ทำให้นักโบราณคดีเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดชัดเจนขึ้น ในสมัยนั้นยังไม่มีเหล็ก ดังนั้นเมเรอร์และทีมงานจึงต้องล่องเรือข้ามทะเลไปยังคาบสมุทรไซนาย ซึ่งมีแหล่งทองแดงอยู่มาก พวกเขาขนทองแดงกลับมาที่ท่าเรือ แล้วบรรทุกบนหลังลานำไปส่งที่แม่น้ำไนล์ จากนั้นจึงขนใส่เรืออีกครั้งเพื่อส่งไปยังบริเวณพีระมิด นักโบราณคดีเชื่อว่า ในแต่ละเที่ยวพวกเขาขนทองแดงมาปริมาณมากพอที่จะใช้ได้ถึง 2 ปี หลังจากนั้นพวกเขาจึงแยกชิ้นส่วนเรือ และเก็บไว้ในห้องเก็บของลับนี้เป็นเวลา 2 ปี แต่คำถามคือ ทองแดงถูกนำไปใช้ในการสร้างพีระมิดอย่างไร ในเมื่อเราเห็นแต่หินปูนและหินแกรนิตเท่านั้น ความจริงแล้ว ทองแดงถูกใช้ทำเครื่องมือสำหรับตัดและแกะสลักก้อนหินปูนที่ใช้สร้างพีระมิด ห่างจากบริเวณพีระมิดไปไม่กี่กิโลเมตร มีภูเขาหินปูนขนาดใหญ่เรียกว่าเหมืองตูรา ที่นี่พบหลักฐานมากมายที่แสดงให้เห็นว่า ก้อนหินปูนที่ใช้สร้างพีระมิดถูกตัดมาจากบริเวณนี้ แต่พวกเขาแยกก้อนหินหนักหลายตันออกจากภูเขา และตัดให้เป็นรูปทรงที่สมบูรณ์แบบได้อย่างไร เพื่อหาคำตอบ ทีมนักโบราณคดีได้ทดลองใช้เครื่องมือทองแดงตัดหินปูนด้วยตัวเอง พวกเขาเริ่มด้วยการวาดรูปร่างของก้อนหินบนหินปูน เพื่อกำหนดพื้นที่ทำงาน จากนั้นจึงเริ่มตัดด้วยเครื่องมือทองแดง ในตอนแรกการตัดหินปูนเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่เมื่อใช้น้ำเป็นตัวช่วย ก็พบว่าความเร็วในการตัดเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่า คนงาน 5 คนใช้เวลา 8 วันในการตัดก้อนหิน 1 ก้อน แต่นักโบราณคดีเชื่อว่า ช่างฝีมือชาวอียิปต์โบราณที่มีประสบการณ์มากกว่า น่าจะทำได้เร็วกว่านี้ราว 4-5 วันต่อก้อน ตอนนี้ปริศนาเกี่ยวกับการสร้างพีระมิดเริ่มคลี่คลายแล้ว จากเพียงเอกสารสำคัญฉบับเดียว ทำให้เราทราบว่าทองแดงมีความสำคัญอย่างไร ทีมคนงาน 40 คนกับหัวหน้า 1 คน ซ่อนเรือไว้ในห้องเก็บของลับได้อย่างไร และวิธีการตัดก้อนหินปูนขนาดใหญ่ด้วยเครื่องมือทองแดง สิ่งที่ทีมนักโบราณคดีต้องการรู้ต่อไป คือหลังจากตัดก้อนหินปูนแล้ว พวกเขาขนย้ายมันขึ้นไปบนยอดพีระมิดที่สูง 480 ฟุตได้อย่างไร น่าเสียดายที่ไม่มีร่องรอยใดๆเหลืออยู่บนพีระมิดที่จะบอกเราได้ ดังนั้นการหาคำตอบจึงต้องมองหาหลักฐานจากที่อื่น ห่างจากพีระมิดไป 30 กิโลเมตร ท่ามกลางความร้อนระอุของทะเลทราย มีสถานที่แห่งหนึ่งเรียกว่า เหมืองหินอลาบาสเตอร์ ที่นี่เป็นแหล่งที่ชาวอียิปต์โบราณขุดหินชนิดพิเศษสำหรับทำรูปปั้นของฟาโรห์ หินที่ขุดขึ้นมาต้องเป็นก้อนใหญ่มากและเป็นชิ้นเดียว แล้วพวกเขานำหินขนาดใหญ่ที่อยู่ลึกใต้ดินขึ้นมาได้อย่างไร เพื่อหาคำตอบ ทีมนักโบราณคดีและคนงานกว่า 100 คนได้มาสถานที่แห่งนี้ ที่นี่ยังมีความสำคัญทางโบราณคดีเพราะพบชื่อของคูฟูสลักอยู่หลายแห่ง ไม่มีใครแตะต้องเหมืองหินนี้มา 4,500 ปีแล้ว ทำให้มีทรายและเศษหินทับถมอยู่มาก แต่นักโบราณคดีหวังว่าจะพบข้อมูลสำคัญที่นี่แน่นอน หลังจากขุดค้นอยู่หลายเดือน ในที่สุดก็พบสิ่งแรก ลึกลงไปใต้ซากปรักหักพังหลายฟุต ปรากฏบันไดและทางลาดขึ้นมา เมื่อขุดลึกลงไปอีก ก็พบร่องแปลกๆสองข้างทางของบันได และระหว่างกลางเป็นทางลาดที่มีความชัน นักโบราณคดีเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้สร้างขึ้นเพื่อช่วยในการลำเลียงหินขึ้นมาจากเหมือง หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วน พวกเขาก็สรุปว่าร่องเหล่านี้ใช้สำหรับวางท่อนไม้เพื่อช่วยขนย้ายก้อนหิน ก้อนหินขนาดใหญ่จะถูกมัดด้วยเชือกและพันรอบท่อนไม้ที่เตรียมไว้ ทำให้คนงานสามารถลากหินขึ้นมาได้ง่ายยิ่งขึ้น ท่อนไม้นี้ทำหน้าที่เหมือนรอกในสมัยโบราณ ซึ่งช่วยลดแรงที่ใช้ในการยกหินลงได้ถึง 50% ตอนนี้เรื่องราวเริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว ก้อนหินจะถูกวางบนทางลาดตรงกลาง ส่วนคนงานจะยืนอยู่บนบันไดสองข้าง ใช้เชือกและท่อนไม้ช่วยกันลากหินขึ้นมา โดยใช้ทรายช่วยลดแรงเสียดทานของก้อนหิน ด้วยวิธีนี้ นักโบราณคดีจึงได้ไขปริศนาการเคลื่อนย้ายหินหนักหลายตันขึ้นที่สูงได้แล้ว หากที่เมืองอลาบาสเตอร์ใช้วิธีนี้ในการนำหินขึ้นจากเหมือง ก็มีความเป็นไปได้สูงมากว่าในการสร้างพีระมิด พวกเขาน่าจะสร้างทางลาดแบบเดียวกันนี้ และใช้วิธีเดียวกันในการลำเลียงก้อนหินปูนขึ้นไป เวลาผ่านไป 4,500 ปีแล้ว และในช่วง 300 ปีที่ผ่านมา พีระมิดแห่งกิซ่าได้ทำให้ทั้งโลกหลงใหลในปริศนาต่างๆ มากมาย แม้ว่าตอนนี้นักโบราณคดีจะรู้มากขึ้นเกี่ยวกับพีระมิดแล้ว แต่การก่อสร้างพีระมิดก็ยังคงถือเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งยังคงมีการวิจัยเพื่อหาคำตอบต่อไป